พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน เอ้า หยังอันนั้น <laughs> ลูกพลากคันนาพี่น้องเนาะ
ก็มีชื่อของเพิ่น แต่ฮ้อนเอาแท้ เอาฝน
เอาฝนบ่
ฝนสิตก
อยากล้างมืออยู่บ่
นี่ลูก น้ำมันน้าแหละ
ล้างมือก็ไปต่ออีก
ล้างมือแล้วมาต่ออีก
ล้างแล้วก็บ่จับเลยลูก พอละ พอฮุบใส่ผู้เดียวฮะ หญ้าเฒ่าแท้
หญ้าปุ่นมันแก่เนาะ เลือกกินใบอ่อนมันแหละ อยู่พุ่นยังกองเลย อิ่มยกมือนี่พี่น้องเลย โอ้ย
มันสิกวดไปใส่กันก่อน
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน เอ้า หยังอันนั้น <laughs> ลูกพลากคันนาพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวบุญเผย Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย มาตัดหญ้าให้งัวมื้อนี้ กับลูกสาว แล้วก็แม่รุ่นเพิ่นกวด สบายดีป้าลุงก่อน
สบายดีป้าลุง คือแม่สื่อกันป้าลุง
เออ ฮุบหญ้านำกันมื้อนี้
ฮุบหญ้านำกันเด้อ
ฮุบหญ้าให้งัว ตัดหญ้าแล้ว ฮุบหญ้าแล้วไปทางไหนมื้อนี้ ไปทางไหน
ไปอยู่นาอยู่เนาะ
อยู่นาเนาะ
อยู่นา บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไสติ กินข้าวกับหยังมื้อนี้ลูก
กินข้าวกับตีนไก่ บ่แม่น
ฮะ ต้มหยัง
ต้มหอย
เออ
แล้วก็กับตีนหนู
โอ้ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ อยู่ไกล เออ ซุปกล้องเห็นอยู่ได้พี่น้องเนาะ โอ้ย บรรยากาศตอนเช้าๆ เนาะ งามเลยพี่น้องเลย ธรรมชาติ
พอตีน้ำอยู่
เอ้ย แม่จะฮุบแล้วก่อน กวดแล้วก่อน พอชีวิตจะฮุบ
แม่หาเป็นผู้ฮุบสิ
ลูกสาวก็จะซอยพ่อพี่น้องเอ้ย ดุกะดุ ฮะ ไปมาพี้ คือกี่ที่ หญ้าเนาะ นาเพิ่น นาเพิ่นมีคันหลายกับหญ้าหลาย น้องเอ้ย ตัดแล้วเฮาก็กวาด กวาดแล้วก็ฮุบไปให้งัวบัดนี้ กองไว้เด้อ
ยังเนาะ
นี่ตัด เอาตรงหั้นมันหญ้าแก่ ฮุบแล้วหรือบ่ลูก อ๋อ ตัดแล้วก็เป็นอยู่ได้ขนาดนี้ แต่ว่าหญ้าแก่เอาไปให้มันกิน ตัวใดกินก็กิน ตัวใดบ่กินก็มันเลือกกิน อ่อนบ่เนี่ย ถือว่า ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ ที่ว่าบ่เห็นทางบ่าวเผยลงคลิป พอดีว่าไปถางหญ้ามันก็นอนอยู่พุ้นเลย มื้อนี้ก็มาแล้วเนาะ ยังบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งสวนอยู่พี่น้องเนาะ ทางแม่ผู้รุ่นเพิ่นว่าจะขึ้นไปขุดจิหล่ออยู่มื้อนี้ เออ เต็มแล้ว เก่งหลาย เก่งหลาย เออ บ่ฮุบก็บ่ฮุบ ปะหั้นแหละ พอสิฮุบไปละ เอาแต่หญ้าสั้นนะ อ๋อ ยอดมะม่วงแตกเนาะ แตกยอดแตกใบไปเลย
มันใหญ่ขึ้นไปสิ สิงามไป ปลูกใกล้กันพุ่นเนาะ เฮาปลูกอยู่
ปลูกตัวนี้มัน เพราะว่าเฮาตะกี้มันบ่มีเดิ่น บ่ได้ง่ายกับพี่น้องเลย
อันเดิ่นมี
เออ บ่มีเดิ่น มีเท่านั้นก็พากันชุมให้เท่านั้นแหละก็มีจะกกหั่นน่ะ หกกกเนาะ มันก็ชุมให้กันเลยจัก
ปีนี้น่าจะบ่ทัน
ว้าเธอ ม่วง นี่ไง แล้วล่ะบ่
แล้วละ
เออ แล้วล่ะ กูบ่เล็กน้อยยาหรอกนะ บ่มีหยัง
ให้ฮุบเจ้า
ผ้าใบก่อนขาดเจ้านะ ไป
น้ำได้ลูก พอแล้ว
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฮุบหญ้า ตัดหญ้า ฮุบหญ้ามา ไปกองหัวเฮาก่อนไป ไปมาทีละ เอาทั้งไก่มาหาไก่ไป หญ้าคือเก่า เอาคุณบ่ได้เอาแล้ววะ
บ่
นี่เท่านี้เนาะ
กวดมาแต่คันนั่นนะ
ต้องต้องทำแน่ๆ
เหยียบบ่น่ะ
ที่หน้าแต่ก็ เออ ลูกสาวกับพี่น้องเอ้ย คนขยัน คนดุ
คนขยันอยู่ที่ไหนก็ลำบาก ไก่ ตัดหญ้ามาเลาะกินขี้กระเดือน บุ้ง เอิ้นนี่แช่ๆ มาเลย กุ๊ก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 อะ
เอิ้น
กุ๊ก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  ก็มีชื่อของเพิ่น
เลือกกิน
แต่ฮ้อนเอาแท้ เอาฝน
เอาฝนบ่
ฝนสิตก
อยากล้างมืออยู่บ่
นี่ลูก น้ำไม้นางแหละ
ล้างมือก็ไปต่ออีก
ล้างแล้วมือแล้ว มาต่ออีก
ล้างแล้วก็บ่จับแล้วลูก พอละ พอฮุบใส่ผู้เดียวฮะ หญ้าเฒ่าคักแท้
หญ้าปุ่นมันแก่เนาะ เลือกกินใบอ่อนมันแหละ อยู่พุ่นยังกองเลย อิ่มยกมือนี่พี่น้องเลย
สวัสดี ทำไมลูกบอกถูก บางนี่ก็คือว่าตัด เอาอย่างตั้งไปนะ
คะน้าเพิ่นเนาะ
คะน้าเพิ่น อ้าว
นาตัวนี้บ่หลาย
ไปกินข้าวใกล้ๆ ลูกเลย
มันบ่มีหมาก มันมีแต่กกนะ กกบากใหญ่บ่เป็นหมาก ใหญ่
ลุกไปเลย
เดือน 10 บ่เข้ามา เดือน 10 เนาะ
แม่เบิ่ง
เริ่มกลม ถือเอาลูก ถือเอาค่ะ บัดหัวเด้อ
ก็จะอยู่ไอ้ป่า
บางมื้อก็เกี่ยว บางมื้อก็มีน้ำมันก็ตัดเอา มีน้ำมันก็เกี่ยวเอามื้อละ
นั่นเลย พ่อปานนี้มาขุดจิดออีกเลย <laughs> ขุดจิดอได้มื้อละ 200 มื้อละ 100 200 โต แต่ข่อยยังขุดบ่ได้เลย
จิหล่อ หน้าดง แม่เราไปเลี้ยงงัวขุดมา หวานมันเลยจิหล่อ มันได้หลาย
อยู่พุ่นนะแซ่บอยู่พุ่นนะ
แซ่บพี่น้อง จิหล่อดงนะ
แต่ก็เว้าเมื่อวานนี่ ข่อยเว้านำ
ก้อยก็แซ่บ มื้อพาแม่รุ่นไปขุด ไก่ขี้ย่างก่อน หาหน่อไม้น้ำมัน
คนสวย
คนสวยมาก
ไปไห้วานนี่ เป็นหยังจังไห้
ว่าไปบ่ เอาว่า ฮะ ไปบ่ หน้าดูกิโล ไป สิไถแล้วนะ
ไป ไปอยู่
ไปบ่ เอาบ่ เอาไปเทไว้ก่อน
ใช่ ปุ๊บมาโลดแล้ว
ตัวนั้นนะแม่
เออ
มันหนาไง
มันใหญ่บ่
มันใหญ่
ไก่
มันอยู่ตรงนี้เห็นกบมา
ใช่
นี่ นี่
น้ำนี่ว่าจะได้กบเฒ่ามื้อเช้านี่
เลย
ตัดหญ้าไป ตัดหญ้าไปพ้อกบติ
ให้พ่อมา
นางตัวเปียกอยู่นะ
อืม
เว้าคนนี้
หม่องอยู่เนาะ
ตัดหญ้าเห็นกบนั่งเขาเมาอยู่พี่น้อง อ๋อ มาหลายคนไปหาไม้จ้ะ
แม่นอยู่จ้ะ คือหาบคือค้อนค่ะ
เดี๋ยวหาไม้เนาะ
ไปขุดจิโร่โคกไปจักเนาะ บ่ได้ถามเพิ่นเนาะ บ่ได้ไปนำเพิ่น
หาบหญ้าให้งัวเลย
ไผ
เห็นบ่เจ้าหาบ หาขุดดอกขุดดอ หาขุดกอยขุดมันนะ ยาม
อยากกินมันน่ะนะ ถ้าเจ้าว่าสิขุดมันนั่น
ลืม ไปเมื่อ
มันเทียนน่ะ
โอ้ย มันหนักพี่น้อง
ไปกัน
ถือเอาขาดนะลูก
เอาไว้เจอค่ะ
อ่ะ พ้นหยาดเลย พ้นลงมิดเลย
หันมานี่
มัน
เราจะพูดนี่ได้สอบหนึ่ง มีสามสอบนะ มันอิ่มมันเลี้ยงก็ได้
เจ้าตัดมัน หวาน หวานนี่ หวาน
ใบม่วงคือป่งใบยามนี้ แต่เก่าคือเดือนใดวะ ยามนี้บ่
หวาน
นี่อีกสอบหนึ่งเนาะ ได้ไปเอาอีก อ๋อ เห็นชายนี่ ความขาดเด้อ เด้อ เออ โอ้ ระวังเชือกขาดเด้อ เฮ็ดได้ก่อน
สบายดีป้าลุง
เด้อ ฮะ
พ่อเฮ็ดหยัง
เออ ได้จังเฮ็ดได้หลาย
เฮ็ดนี่ เฮ็ดเป็นเชือก
โอเค พี่น้องเนาะ บ่าวเผยฮุบหญ้าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวติดตามกันอีก โอ้ ตัดหญ้ามันก็แปลแล้วกวดอ่ะ ดุอีหลีมื้อนี้เนาะ
ดุ ดุ
หาเวียกให้เราเฮ็ดก่อน ได้ดุนี่
หาขุดจิหล่อได้เราก็
เออ ไว้ขุดจิหล่อบ่ เออ ไปไป เอา เปิดภาพมามื้อนี้กะ หลังไฟ เผาหน่อไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ ครับ ตัดหญ้าตัดหยังงัวงัวได้กับมื้อนี้กะ โอ้ ตาย หลุดมือเลยพี่น้องเอ้ย ทำขึ้นก่อน เอาไปหาหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเอาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย หน่อไม้มาเผา
พ่อจะเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
ไฟ
ข้าหยอ
เผาหน่อไม้ มาเบิ่งหน่อไม้เฮาว่ะ หน่อไม้เฮานี่
นี่
ห
น่อไม้เจ้า
หน่อไม้ไผ่ หน่อไม้ไผ่บ้านเฮาธรรมชาติพี่น้องเนาะ ในหนึ่งยอด นี่ ใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลยนี่ ไม้ไผ่บ้านเฮา อ่อน หวาน แซ่บ หวาน
งาม
ต้มจืดๆ เพราะยังหวานกันเนาะ ต้มบ่จืดก็บ่หวานนะ นี่ ลองเลย วางก่อนนะ ไป นี่ ลอง นี่ งามทั้งนั้นเลย เดี๋ยวให้เบิ่งพี่น้องเลย
พ่อ ท่านสบายดี
เออ สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีป้าลุง พี่น้อง พี่น้องป้าลุง
นี่ก็มาเผาหน่อไม้นำพ่อ
มื้อนี้ก็มาเผาหน่อไม้นำพ่อเด้อพี่น้อง
ขั่วหน่อไม้ ขั่วหน่อไม้
<laughs> สบายมาก สกี ป๊อ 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 พ่อ ผมเฮายังวะ
ไป
นี่ เฮาสระผม
ได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งบาดนี้ กำลังก่อไฟหรือว่าดังไฟเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้อง FC เบิ่งก่อน นี่ หน่อไม้เฮาเตรียมไว้เผา เผาแล้วก็เกาะคั่ว แซ่บพี่น้องเนาะ ได้หลายเลย ลงไปหาอยู่ห้วยเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ หาอยู่ห้วย
โอ้ย ตั้งเงินใส่กระตั้งตัว
เนาะ เผาก่อน เห็นบ่ รอให้ไฟติดก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย รอให้ไฟเฮาติดก่อน
พ่อเช็ดออกแม่
สิทำการเผาเนาะ เผาแล้วก็ให้แม่รุ่นเพิ่นเกาะคั่วไว้กินเนาะ แซ่บๆ กลางเว็นพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยขี่รถไปทางใดพี่น้องเนาะ เพราะว่ารถก็บ่มีขี่ช่วงนี้ รถสเตอร์เพ ไปถางหญ้ามันก็ได้ย่างไปพี่น้องเนาะ ย่างไป ย่างไป ย่างกลับ สิเมือบ้านเมือหยังก็ได้ย่างช่วงนี้ เพราะว่าถ้าเฮาไปเปลี่ยนน่ะก็ต้องใช้รถไถไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ไผว่ามื้อใดเด้สิมีรถใหม่คือเขานี่เนาะ
อยากได้รถใหญ่อะ ขี่ไปกรุงเทพฯ
มีแต่เงิน มีแต่เงินออก บ่มีเงินเข้า แล้วก็บ่มีเงินดำเงินเดือน ก็เลยบ่ได้รถง่าย
บ่ได้รถง่าย
พอได้ซื้อให้ลูกให้เต้ากินก็ยังโอเคแล้วเนาะ สำหรับอยู่บ้านเฮาพี่น้องเอ้ย จักความสิเฮ็ดหยัง จักสิหาหยัง อยู่ไฮ่อยู่นาซี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าจักมื้อนี่แหละ ทางบ่าวเผยก็สิออกไปถ่ายคลิปข้างนอกก่อนพี่น้องเนาะ พอให้วิวมันขึ้นดีก่อน เพราะว่าหลายเดือนแล้ว เฮาบ่ได้เงินจากยูทูบพี่น้องเนาะ ตั้งแต่ทางบ่าวเผยออกมาดำนาก็คือว่าบ่ได้เลย
มันเนาะ เบี้ยวไปทางไหน
ก็หลายเดือนแล้ว
เบี้ยวไปทางนี้
ตอนนี้เงินหาก็ได้ บ่แล้วเขาก็มื้อลงคลิป มื้อบ่ลงเนาะ สองสามมื้อ หรือว่าสองมื้อลงเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย ก็เลยวิวขึ้น วิวตกช่วงนี้ จั่งใดก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังแฮงใจให้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเผย ฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้องเอ้ย ถ่ายบรรยากาศนำไฮ่นำนาเนาะ และฟังเบิ่งอีกสองสามมื้อก่อน ทางบ่าวเผยสิ ອອກໄປຖ່າຍຄລິບຂ້າງນອກເບິ່ງ ປ່ຽນບັນຍາກາດໄປ ເປີດຫູເປີດຕາຄືເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເຄີຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນານີ້ກໍຢູ່ຫຼາຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປເປີດຫູເປີດຕາອີກກ່ອນເນາະ. ແຕ່ວ່າທາງແມ່ອະລຸນເພິ່ນຊິມີຄ່ານ້ຳມົງນ້ຳມັນໃຫ້ຢູ່ບໍ່ເນາະ? <laughs> ໄປຫາເປີດຕາຂ້າງນອກນີ້ກໍ ເປີດຫູເປີດຕາກໍຕ້ອງມີຄ່ານ້ຳມັນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ມີຄ່າກັບເຂົ້າເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຕາມປຶກສານຳພັນລະຍາກ່ອນເນາະ. ພັນລະຍາກໍບໍ່ໄດ້ໄປຫາຄ້າຫາຂາຍຫຍັງເນາະ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ເບິ່ງງົວເບິ່ງຫຍັງນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າຊິໄປຂຸດຈິລໍເນາະ ເພິ່ນກໍຢາກໄປຫາຄ້າຂາຍຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ມີລົດ. ຢ່າງລົດຄັນນັ້ນກໍເປັນລົດຂອງ
ນີ້ໄງ
ທາງເພິ່ນແນ່ເນາະ ບໍ່ແມ່ນລົດຂອງເຮົາ ກໍບໍ່ກ້າຈະໄປໃຊ້ມາກມາຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ບໍ່ແມ່ນຂອງສ່ວນຕົວເຮົານະ ຢ້ານເພຂອງເພິ່ນ. ອີກຢ່າງຄັນນັ້ນຂີ່ບໍ່ໄດ້ ສະເຕີເບິດພີ່ນ້ອງເນາະ. ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງກໍຄືໄດ້ຍ່າງແຫຼະ ເພິ່ນກໍໄປຂຸດມາກໍບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍ ເພາະວ່າໄດ້ຍ່າງເດ້ ໄດ້ຍ່າງໄປເຊໂນກໍໄກເຕີບໄດ໋ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຟັງເບິ່ງໃຫ້ແປງລົດໃຫ້ເພິ່ນກ່ອນເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວເຜີຍກໍຊິຂໍໂຕເຜົາໜໍ່ໄມ້ກ່ອນ. ແລ້ວເວລາວະພີ່ ບັງກ້ອງໃຫ້ເຈົ້ານະ.
ບັງກ້ອງເຫລອ?
ເອີ ເອົາມານັ່ງ ນັ່ງຢູ່ທາງພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້ ເບິ່ງ ເອີ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ລຸກຂຶ້ນ ເຜົາໜໍ່ໄມ້ໃຫ້ພໍ່ນີ້ນະ.
ເຜົາເດີບັດນີ້ ເຜົາເດີ.
ເອີ ເອີ ເຮົາດັງໄຟກໍ່ໄຟແລ້ວກໍທຳການເຜົາບາດນີ້.
ພໍ່ຊິເຜົາ ພໍ່ຢາກເຜົາ.
ເອີ ເຜົາກໍເຜົາ.
ນີ້ ເອົາຕົວນີ້ກ່ອນ.
ເອີ ຕົວໃດກໍໄດ້ລູກ ຕົວໃດກໍໄດ້.
ເຜົາເດີ
ໄດ້ເບິດ.
ເຜົາເດີ.
ເຜົາເປັນບໍ່?
ໄປລົງບໍ່? ໄປລົງບໍ່?
ດຽວ ຄືນໃສ່ຫຼາຍໆກ່ອນ ກອງໃຫຍ່ໆເດີ. ເກາະຂົ້ວໄວ້ໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າກິນ. ເອີຍ ບັດບໍ່ມີແນວກິນ ພໍໄດ້ຂົ້ວໜໍ່ໄມ້ ແກງໜໍ່ໄມ້ນີ້ແຫຼະ. ເອີ ເຜົາໄປນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ. ເອີ ກາຍໃຊ່ນີ້.
ເອົາຕົວໜຶ່ງບໍ່? ເອົາອີກບໍ່? ຕົວໃດ?
ຕົວໃດກໍໄດ້ ກາຍໃຫ້ເລີຍ.
ຕົວນີ້ກໍໄດ້ ນີ້
ຍອດບັກໃຫຍ່. ກິນຍອດດຽວນີ້ອີ່ມເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອີ່ມເລີຍ. ໃຫຍ່ກວ່າແຂນນີ້ ເປັນຊ່ຳຂາພຸ້ນ.
ພໍ່ ມາໃສ່ອະ.
ເອີ ພໍດີວ່າ ປ່ອຍປິດກ່ອນ. ເບິ່ງ ເອີ ຕ້ອງຫຍັບມາພີ້ ເຜົາໜໍ່ໄມ້
ເຜົາໜໍ່ໄມ້
ຕ້ອງເຜົາຄານີ້. ຍາວບໍ່ຫຼືວ່າ ຕັດອອກກ່ອນເບິ່ງ.
อยากสุด สบายดีเด้
อ ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยกะขอขอบบุญขอบคุณเด้อเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมทางบ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ยเนาะ ใส่เบิ่ง เอากล้องขึ้นอีกก่อนเนาะ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาทางบ่าวบุญเผยไปเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่เป็นกำลังแฮงใจทางบ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบแล้วก็ตลอดมาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวบุญเผยลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้ว พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องป้าลุงเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ พบพ้อกันใหม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดี สบายดี บ๊ายบาย สบายดีป้าลุงเด้อ สบายดีป้าลุงเด้
อ สบายดีป้าลุง ป้าลุง
พบพ้อกันใหม่
พบพ้อกันใหม่
บาย